ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมพ่ออู๊ดนะครับผม เพื่อมาตาม ไขข้อสงสัยนะครับผม FC บางท่านโอ้เสียดายเลขพ่ออู๊ดไม่เข้าเนาะวันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่า คุยกับเพื่อนผีหรือยังนะครับว่า ตัวเลขงวดต่อไปจะเป็นแบบไหนนะครับผมเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่หน้าบ้านของพ่ออู๊ดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพ่ออู๊ดเนาะ ครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คือ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่ออู๊ดครับ
พ่ออู๊ดค่ะ
ครับ
ก็มี FC ยังอยากตามพ่ออู๊ดอยู่เนาะค่ะเนาะอันเป็นจังไดก็ค่ะงวดที่แล้วเลขคือบ่เข้า
อืม มัน
ได้เว้ากันบ่กับผี
มันโอ้ยมัน
ได้หมู่ผีเพิ่นผีเพิ่นมา
เว้าอยู่มันหลายภูมิมันหลายหม้องโพด
มันหลายหม่อง
เว้าว่าจั่งใด
<laughs> เอา
เนาะ
แหน่
หลายหม้องเอาหลายภูมิมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืมแต่ก็ว่าก็ได้ยินแต่ว่า
มันเลยมั่วไปเบิดเลยนะ
เออครับ
อันนี้เลยบ่เข้าเลยบัดนี้ แต่ว่า งวดนี้คันเอาสิเอาอยู่หม้องเดียวนี่แหละ เอาหม้องเดียวก็พอ
เอา หม่องเดียวกับพ่อเนาะพ่อเนาะ
เอาหมดเดียวเด็ดๆเลยเห็นปะ
เอาหม้องเดียวก็พอ
เอาอยู่กับบ้านนี่เนาะ
เรื่องพ่อก็มีความระแวงหลายอย่างเนาะเอาบางที่ก็อาจสิ
อืม
บ่ให้เห็นหน้าเต็มเนาะ
อืมแม่นอยู่ดอก
บ่ให้เห็นหน้าเต็มซะพอสิได้สำบายใจเพิ่นย้าน
อืม อืม
เห็นครึ่งหนึ่งกับพ่อ
ครับ
อืม
ต่อไปจะให้พ่อมีสมาธิในการทำ
ค่ะ
อืม
กว่านี้เนาะ
แม่นๆสิบ่ให้ผู้ใดมารบกวนอืม
ครับต่อไปจะไม่มากวนละ
ค่ะคือว่าเอารอบเดียวจอดได้เนาะค่ะพ่อเนาะ
เออ เรา
ก็ดี
เสี่ยวผีเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดพ่อมื้อนั้น
ครับ
ก็คุยกันไปหลายอย่างอยู่ว่าเลขมันบ่เข้านะ
อืมครับผม
อืม เพิ่นตอบบ่
ปกติ มันต้องเข้านะอันนี้มันบ่เข้า
ค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดเสี่ยว
จักแนวใดมันหลายหม้องมันหลายตัวนะ
อืม
อืม
ก็เลยผิดพลาดไปนะ
อืม
เออ
ค่ะบ่เป็นหยัง คัน
เจ้าเสียวจังไหนสิ
จักสิเอาจั่งใดก็บัดนี้
คันพลาดนี่ปกตินี่พลาดดู๋บ่ค่ะสำหรับตัวเลข
มันก็พลาดงวดหนึ่ง
งวดหนึ่ง
พลาดงวดหนึ่ง
อันนี้ถือว่างวดแรกบ่ค่ะ
ก็ มันสิมีขันอยู่งวดหนึ่ง
โอ
โอ้
อืม
โอ้แสดงงวด
พลาด้ไปจั่งซั้น
ค่ะ
หน้านี้มาแน่
หมดนี่มาเต็มๆแท้พี่น้อง
งวดหน้าก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวนี้
ก็คร่าวๆอยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้แต่ว่าหั้นบ่ทันได้บอกซื่อๆมันบ่ทัน
ครับ
อืม
มั่นใจนะ
ครับผม
ก็คุยกันไปแล้วนะ
อืม
แต่ว่าอัน เพิ่นสิมานี่มาคุยกับคุณพ่อปกติสิเป็นวันพระเลยเนาะค่ะเนาะ
ส่วนมากสิเป็นวันศีลน้อยศีลใหญ่นี่แหละมา
ศีลน้อยศีลใหญ่โอ๊ยวันพระมื้อคืนนี่จ้ะ
เมื่อคืนนี่แหละวันพระ
อืมขึ้นโอ้ทำ
มื้อคืนนี้เพิ่นได้มาเลยติ
เมื่อคืนนี่ก็
ครับพ่อได้แล้วแต่ว่ายังไม่มั่นใจ
บ่ทันคุยกันคักนะ
อืมอือๆๆ
ครับ
มันคันมันหลายตัวคันมันอันนี้หลาย
ครับ
ก็บ่ทันอยากบอกปานใดนะคัน
อืมๆๆ
ครับผม
บอกไปแล้วซื้อเห็นเสียเงินเดะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แมนอยู่
แม่น
แม่นอยู่อืม
ครับ
คืออันงวดนี้สิใช้เวลา
อืม
จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะขอเวลาจักหน่อย
พุ่นละประมาณที่27 28เนาะจังมา
วันพระหน้า
วันพระ
เลขออกก่อน
ฮะ
เลขออกวันที่30
อ้าวก็วันพระหน้าก็อีกบ่กี่มื้อ
ทันปะ
ทันทัน
ทันบ่
คือต้อง
วันที่เท่าใด
มื้อนี้ก็วันที่20ก็อีก 7มื้อ
20 อีก7มื้อ
เออ7มื้อวันพระ
ประมาณวันที่27เนาะค่ะ
เออๆประมาณนี้
ครับให้เวลาพ่อได้
ถ้า
อืม
คุยกับเพื่อนให้เต็มที่นะครับเนาะ
เออๆ
อ๋อค่ะมันสิ
นั่งพิจารณาดีๆนั่งสมาธิ
อืม
ครับ
ดีๆ
อืม
จ้ะ
เราจะมาใกล้ๆมื้อนั่น20กว่าเราจะมาอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
เอออืม
จ้ะ
ค่ะ
ก็สิวันพระบ่เผลอก็สิอาจสิมานั่งเล่นนำ
แม่น
อืม
จ้ะ
อืม
อ๋อดีดีดีคือกัน
มายามคืนสิมีสีสันกว่านี้
แม่น
ครับ
<chuckles>
<chuckles>
กลางคืนจังว่าเสียงหยังแหน่เป็นตาย้าน
อืมอืม
<chuckles>
ครับ
มีดอกอืม
อัน
Yes
ค่ะ
นี้อยู่ข้างนอกว่าบ่ได้พาเข้าไปข้างใน
อืมแม่น
มีข้างในอีกเนาะ
ยังมีข้างในอยู่
โอ้ย
โอ้พาไป
นั่น
ครับครับ
เบิ่งไปหยังค่ะอยู่ไกลบ่
เข้าไปครับ
บ่
บ่อยู่ไกลเนาะอืม
อืม อืม เราสิได้อั่นมาติดตามคุณพ่อไปอีกหลังจาก มื้อนี้เราก็มาสอบถามซื่อๆเนาะครับเนาะ ว่า
แต่ว่า
แต่คุณพ่อก็ย้ำให้อยู่ดอกว่ามันเป็นบ่มั่นใจอย่าให้เล่น
บ่มั่นใจบ่เล่นก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นถิ่มท้ายไว้อยู่งวดว่าหั้น
เออบ่เล่นก็ได้เพิ่นก็บอกอยู่เด้อครับเด้อ FC เพิ่นก็บ่มั่นใจอีหลีครับอืม
มันหลายตัวหลายหม้อง
เออมันหลายตัว
มันหลาย
ครับ
โพดว่าซั่น
หม้อง
บัดนี้มันสิอยู่หม้องเดียวนะบ่ได้ไปหลายหม้องนะ
อืม อืม
อืม
อืม
เอาเลขอยู่หม้องเดียวเด้อค่ะ FC งวดนี้คัน
อืม
FC ชอบก็ตามได้นะคะ
อืม
แต่ว่าก็มี FC ให้มาตามพ่ออู๊ดค่ะ ถึงได้มามื้อนี้เนาะก็มีบางท่านที่เพิ่นยังอยากตามพ่ออู๊ดอยู่ก็ถือว่าพลาดไปงวดหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ตามปกติคันพลาดคือพลาดงวดหนึ่งนะคะคันพ่ออู๊ดเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะก็มาลุ้นว่างวดนี้สิเข้าบ่นะคะ
อืม ครับ
ค่ะก็สิลองเบิ่งอีกเนาะพ่ออู๊ดเนาะค่ะเนาะแก้ตัวเบิ่งให้เอาคักๆแข็งๆงวดนี้คือสิบ่หลายตัวหรอกเนาะค่ะ
อืม
บ่หลายดอกงวดนี้
เพราะว่าเฮาสิเอาแต่อยู่ภูมิบ้านเฮา
อืมพ่อโอ๊ตเพิ่นก็สิมั่นใจอีก
เอาแต่อยู่
อืม
นะครับเนาะว่าเพิ่นนั่งเอาอยู่นี่แล้วเพิ่นก็สิมั่นใจหมู่เพิ่นมาบอกครับบ่แม่นหยังเดะ
อืม มื้อนั้นไปเอาภูมิวัดเด้เพิ่นไปนอนวัดผี
สี่ห้า
เออๆนั่น
วัดบอก
หม้องพู้น
นั่นล่ะ
สี่ห้าโมง
เออนั่นล่ะมัน
ที่หาหม่องว่าซั่นอ้าว
<laughs> อืม
มัน
ไป
เพิ่นก็เลยบ่
หลายหม้องโพด
นอนหลายหม่อง
มั่นใจ
ครับ
มันหลายตัวเด้อบัดนี้
เออ
พ่ออู๊ดได้แล้วแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะ
ค่ะ
ยังไม่ชัวร์
ครับเอาชัวร์ๆดีกว่า
เอาสู้ๆ
แต่ว่าได้
ตอนเนี้ยเพิ่น
ดีกว่า
ครับเอา
ได้ตัวเลขแล้ว แต่ว่า
ครับ
อืม
เอาง่ายๆบอกกันง่ายๆว่าบ่เต็มร้อยบ่ปล่อย
ครับ
เออ
ค่ะ แม่น
ต้องให้มันร้อยคักๆนะเพราะว่ามีบทเรียนแล้วได้งวดบางหันมาหลายตัวเนาะ
อืม เออแม่นอืม
โอ้ยหลายตัวครับ
มันสิเสียเงินมันสิเสีย
เออ
แม่น
มัน
มันเสีย
เงิน
สิเสียเงิน
เงินเออเพิ่นก็เคยย้ำอยู่เด้อครับเด้อ
งวดนี้
FC ครับอืม
งวดนี้ได้ตัวเลขแล้ว แต่ว่าวันที่20เขาจังสิมา เต็มร้อยเมื่อใดเขาจะมาปล่อยเมื่อนั้น
27
27 ค่ะมื้อ
27
อืม
นี้20
เออ
27ซะเนาะนัดกัน
ค่า 27 ครับ
ค่ะประมาณ27เนาะค่ะเนาะนัดกันไว้
27
นัดกันไว้เด้อพ่อเด้อนัดกันไว้เนาะอืม
จ้ะๆโอเคโอเค
20อืม
ค่ะ
เราก็สิได้มาย้ำอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าพ่ออู๊ดเพิ่นก็สิได้มั่นใจขึ้นเนาะครับ FC เพราะว่าเพิ่นก็ได้อยู่กับนี่แล้วเพิ่นก็สิได้เว้าได้คุยกันนะครับกับหมู่เพิ่นครับ เพื่อนเพิ่นหมู่เพิ่นน่ะครับ FC เราก็สิได้มาติดตามให้นะครับอืม ถือว่าเพิ่นก็ย้ำเคยย้ำตลอดนะครับ FC ว่าเพิ่นบ่มั่นใจบ่ซื้อก็ได้เพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
แต่ว่าบ่หันอันเนาะ
อืม อืม
บ่อันว่าอันนั้นเนาะมันก็ขึ้นก็ลงคือว่าเนาะ
แม่นอยู่ดอกเอออยู่ดอก
บ่หันมักนำพ่ออู๊ดมักทะเบียนรถค่ะ
อืม
54มันพอลงตัวหนึงออก53หนูไปซื้อ54
ก็ฟังแต่ว่ารถเนาะ
<laughs> เออ
บ่
มันลดเนาะมัน
เออ
ก็ยังว่ารถเนาะ
โอ้
เออ
ยจานแลก็บ่ว่าไปนำ54คือกันว่าหั่น
<laughs>
ไม่เป็นไรดอก
ฟังแต่ว่ารถนั่นสุกมา
งวด อืม
อืม
เมื่อ
ครับ
<laughs>
เออ
<chuckles>
เออ
แม่น
เออ
บัดนี้อั่น
อืม
แม่นดอก
มื้อนั้นนั่นรถ
แมนอยู่ครับ <chuckles>
แม่น
เลาเสียมื้อนั้นเลาจูงรถมา
เออ เออ
มันบอกเลขให้เดะน่ะ
เออแม่นอีหลีอืม
54 เนาะ
แม่น
ไปซื้อเอาเป๊ะๆเลย 54
ก็นำแต่54 นะครับ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าเราก็จังว่ามันบ่สิบอกเลขบ่บอกเลขบ่เราก็
เอาค่ะ รอบ
อืม
ทายเลขอยู่เนาะ
ค่ะรอบแก้ตัวอันก็มี FC ยังตามอยู่ดอกค่ะ
เออรับแก้ตัว ยังตามหลายอยู่ครับ FC ครับอืมเพิ่นยังตาม
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่
อ๋อ
หลายอยู่
นก็อยากตามอยู่
อืม
แต่ว่าเลขงวดเมื่อกี้นี่อาจารย์ดังๆบ่ถูกจักคนเลยแหมซุม
ครับผมอืม
ค่ะก็มันก็มีเข้ามีพลาดเนาะค่ะเนาะ
อืม
สำหรับตัวเลขก็พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้น เป็นแนวทางเท่านั้นพ่ออู๊ดเพิ่นก็เป็นแนวทางให้
อืม
FC อีกทอดหนึงค่ะ
ครับ
ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะคะ ค่ะสำหรับคุณพ่ออู๊ดเพิ่นก็
อืม
สิพลาดอยู่งวดหนึงแล้วก็ที่เหลือส่วนมากจะเข้าเนาะเพิ่นว่า
ครับ เออครับเพราะหลายๆงวดมานี่เพิ่นสิถูกมา
บ่ทันพลาดจักงวด
6-7งวดมาเพิ่นสิบ่พลาดแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นว่าสิมีพลาดอยู่งวดหนึ่งเพิ่นก็เคยเว้าอยู่เดะครับ FC
บ่ อืม
งวดบ่หันล่ะ
อืม
งวดนี้แหละจะมาเนี่ย
พลาด
เออว่างวดนี้เราก็ตาม
งวดนี้แหละ
งวดนี้มาลุ้นใหม่
ต่ออีก
อืม
เอาแขนๆเอาหมองเดียวเด้อเด้อพ่องวด
เอฟ แอดมินจะมาหา
จ้า
นี้เด้อ
จ้าโอเคโอเค
นั่นล่ะเราสิได้มานั่งคุยกันกับพ่ออู๊ดยามมื้อแลงพร้อมนะครับ
ครับ
ครับผม
เออมาเอาแข็งๆให้คือมื้อนั้นเนาะ
เอายามมื้อแลงจังมานบ่พ่อไหว
เออยามมื้อแลงหมานเด้มื้อนั้นเราก็มายามมื้อแลงเด้เราอั่นนั่นบ่ล่ะ
ขอขอบคุญ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณพ่อใหญ่ธรรมไอ้พ่อใหญ่อู๊ดหลายๆครับ
อืม
พ่อไหวสิชวน
ครับ
ครับผม
ยามมื้อแลงอีก
ครับ
ครับวันที่20 กว่าเราสิมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
แล้วค่ะ FC บาดนี้
ครับ
ค่ะเอามื้อนี้
จั่งสิมาเอาตัวเลขชัดๆแดงๆแจ้งๆมา
มาเยี่ยมยามถามข่าว
ละวันที่ 27เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าก็สิให้พาเบิ่งอยู่นะครับเนาะให้สายตา
ค่ะ
FC เบิ่งเอานะครับเด้อก็สิได้ไปอยู่แต่ว่าหั้นสิเห็นคือกันบ่ก็ขึ้นอยู่กับสายตา FC อีกล่ะครับนะ
เห็นอยู่ไสล่ะพ่อไหว
เห็นที่ใส่แล้วพ่อ
โพนปวกโพนกุมารน้อย
โพนปวก
อยู่ไส
โพนกุมารน้อย
เอาคือว่าพูนกุมารน้อยเว้าฟังแหน่พ่อ
เอ้า เป็นยังไงพ่อ
มีกุมารน้อยอยู่นี่
โพนกุมารน้อย
งานเหรองานหน่อย
กุมารน้อยว่าซั่น FC เอ้ยบาด
เอาโอเคโอเคเบิ่ง
ครับ
นี้แอด
เบิ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มินบ่ฮู้เด้นี่มาโดนแล้วเอาซอง
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
โพนกุมารน้อยซองเบิ่งเด้อค่ะว่าสิได้ตัวใด
โพนกุมารน้อย
เอา ให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเห็นคือพ่อไสวบ่นะครับเนาะแต่สายตามานั่งปุ๊บลงนี่ก็เห็นแล้วครับ อืมให้เบิ่งก่อนว่าครับเห็นบ่ครับ
เอา คือเห็นไวแท้พ่อไหวเห็นตัวใด
FC ฮะ
รู้สึกว่าพ่อไหวนี่เลขสิอยู่นำพ่อไหวดีเนาะ
เซียน
ครับสิมีเส้น
รู้สึกว่าจะเซียนทางนี้นะพ่อไหวเนี่ย
ถ้าเราเข้าไปปุ๊บเราสิเห็นรถโดยที่ว่าเราบ่ได้ อั่น บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นสิให้เฮาเลยสายตาพ่อไหวสิเป็นคนแบบนั้นนะครับ FC เอาให้ FC เบิ่งก่อนครับเดี๋ยววันนี้ค่อยสิไปชี้ให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ FC มันมาตัวเก่าอีกนี่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะไปเบิ่งอยู่ไสมันสิเป็นจังซี่
ชี้ใหม่ดูพ่อ
นี่5นี่7ถ้าดูในกล้องแล้วลักษณะคล้ายๆเลข9นะ แต่เบิ่งข้างนอกปุ๊บเป็นเลข7ครับตัวนี้เบิ่งข้างนอกแล้วสิเป็นเลข5คือกัน
579
แต่ว่าเบิ่งในกล้องปุ๊บมันสิเป็นเลข3ตัวนี้ครับ นะครับ เป็น573หรือ575นะครับ FC
573 575
ครับมันคล้ายๆว่ามันสิเป็นเลขหาบครับ573หรือ575นะครับเนาะอันนี้ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าคือกันครับ
โอ้ยแม่นอีหลีค่ะ57งามขนาด
นั่งปุ๊บลงก็เห็นปั๊บโลด
แม่นแม่น57
สายตา
เห็นคือกันค่ะ
เอา
ขอบคุณพ่อไหวได้หลายเด้อค่ะ
ครับ ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นแนว
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับ วันนี้เราได้มาไขข้อสงสัยนะครับว่างวดที่แล้วทำไมถึงไม่เข้านะครับ ผมเพราะว่าพ่ออู๊ดไป หลายที่นะครับ ผมแต่ปกติที่นี่คือสถานที่ เพื่อนของพ่ออู๊ดจะมาให้โชคตลอดคือสถานที่แห่งนี้นะครับ ครับวันที่27เรามีนัดกันนะครับ ผม ของพ่ออู๊ดจะพลาดแค่งวดเดียวนะครับ งวดต่อไปก็คือมั่นใจนะฮะ ครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ